ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็กสำเพ็งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาบอกวิธีการซ่อนกระเป๋านะครับ
Don't underestimate me.
การซ่อนกระเป๋ามันดียังไงนะครับ ก็มันจะทำให้ศัตรูมองเห็นเรายากเวลาเราหลบมุมนะครับ หรือแทบจะมองไม่เห็นเราเลยนะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงขวามือเอ่อซ้ายมือครับ เขียนว่าซ่อนกระเป๋าให้เราติ๊กถูกไว้นะครับ พอติ๊กถูกปุ๊บ มันจะทำการซ่อนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ชุดที่สองนะครับ ชุดนี้ครับ ชุดนี้ไปสุ่มเอาใน Lucky Royale นะครับ ก็ถือว่าเป็นสายฟรีได้นะครับ บางทีถ้าแบบเรามีแคนเรารับทุกวันทุกวันนะครับ ไอ้บัตรสีส้มอะสีเหลืองอะสามารถซ่อนกระเป๋าได้เหมือนกันนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ครับ ถ้าขึ้นว่าซ่อนกระเป๋าให้เราติ๊กถูกนะครับ มันจะทำการซ่อนกระเป๋าให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วเราลองมาดูชุดที่แพงที่สุดของผมนะครับ ว่าซ่อนหรือไม่ครับ อันนี้ชุดวันเลอร์พาร์ทเอ่อเลื่อนขั้นนะสิขั้นสูง ไม่ซ่อนนะครับ ชุดที่เสียเพชรนี่ไม่ซ่อนเลยนะ แต่ถามว่าที่เสียเพชรมีซ่อนไหมมีครับ แต่ผมไม่มีครับ ผมไม่มีชุดครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวผู้ชายต่อเลยนะครับ ก็
I'll leave you in the dust.
Sharp claws cut.
ชุดผู้ชายผมจะมีเยอะกว่านะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ชุดแรกนะครับสำหรับชุดขั้นสูงนะครับ ไม่ไม่ซ่อนนะครับ ชุดที่แพงที่สุดสำหรับผมนะ ผมว่าชุดนี้มันได้ยากสุดละ เพราะมันต้องสุ่มเอานะ กับน้ำเอา มาครับชุดนี้ครับ ซ่อนกระเป๋านะครับสำหรับชุดนี้ทำกิจกรรมนะครับ ก็ได้รับชุดนี้เลยนะครับ สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับ ชุดนี้ครับจาก Lucky Royale นะครับ หรือว่าเอาแร่ไปแลกมานะครับ ก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้เช่นกันนะครับ มาชุดต่อไปครับ ชุดนี้ครับ ใครที่มีเลื่อนขั้นแล้วนะครับ ก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้ครับ เป็นแค่ชุดธรรมดานะครับ สามารถแลกด้วยเเหรียญนกนะครับ ชุดนี้ก็สามารถได้ครับ อันนี้ทำมาจากทำกิจกรรมได้มานะครับ ชุดนี้ก็สามารถซ่อนได้เช่นกันนะครับ ชุดนี้ผมว่าทุกคนต้องมีอ่ะเออ ถ้าแบบไม่สมัครใหม่อ่ะ ชุดเนี้ยตอนนั้น จี เอ็ม แจกยกเซิร์ฟนะ ซ่อนกระเป๋าได้นะครับ ชุดนี้ แต่มันอาจจะไม่ค่อยเท่นะ ชุดนี้ผมได้ยากมากเลย สุ่มมานะครับ ก็เกือบเกือบเกือบพันเพชรอะชุดเนี้ย ไปดูอีกชุดหนึ่งเลยครับ น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปดู
Eyes of the eagle.
ในโซนฟรีสไตล์นะครับว่า ซ่อนกระเป๋ามันดียังไงนะครับ ก็ ชุดนี้แล้วกัน ไปดูกันเลยในโซนครับ เอาละครับ เราก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับ ก็ ถ้าเรา เปิดซื้อกระเป๋า เห็นไหมครับ ตรงกระเป๋านี้มันจะมีกระเป๋าเวลสามนะครับ แต่หลังเราไม่มีอะไรเลยครับ ซึ่งมันดีนะเวลาแบบแอบมุม เดี๋ยวๆสมมติแบบเราดักจะดักฆ่าหรือดักคิวนะครับ ดักคิวศัตรูนะครับ แบบไม่มีกระเป๋า ศัตรูก็คิดว่าเราไม่มีกระเป๋านะครับ ของเราอาจจะน้อยอะไรประมาณเนี้ย แบบเดินมาเช่นแบบมุมเล็กๆเงี้ย เราแอบได้แบบเนียนนะ ถ้าเป็นกระเป๋ามันก็จะแบบโผล่ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย แอบมุมอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะแบนกว่าถ้ามีกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ชุดที่มีกระเป๋านะครับ อ่าครับ นี่เราลองใส่กระเป๋านะครับ ดูครับกระเป๋า คือแบบมันใหญ่มากเลยนะครับ แบบถ้าจะแอบมุมแอบมุมเนี่ย ดูนะ ดูดิ กระเป๋าใหญ่ไหม ใหญ่นะ ดูนะครับ ดูดิ ใหญ่มากเลยนะฮะกระเป๋า เดี๋ยวเราลองใส่ เอ เค ก่อนดีกว่า อ่าดูนะครับ คือแบบมันใหญ่มากนะหัวคาบุกิเนี่ย ถามว่ามันเท่ไหมมันเท่นะครับ ใหญ่นะครับ โอเค เราไปดูตัวผู้หญิงกันเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่บอกว่าเฮ้ยกระเป๋าพี่แม่งมันใหญ่เกินไปพี่เอาใบเล็กๆสิ ใบเล็กๆอ่ะในบรรดาที่แบบผมมีกระเป๋ามานะครับ ใบเนี้ยเล็กสุดละ ที่เขาแจกมาใหม่นะ ลองมาน่าจะเป็นแพนด้านะครับ อันนี้ก็ใหญ่ไปนะครับ ผมชอบใส่นี้นะ ลองไปเป็นตัวผู้หญิงก่อนดีกว่า ไปเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงนะครับ
Fly in the sky to search for prey.
Who wants to go for a run? I'll leave you in the
ลองแบบ ไม่ซ่อนกระเป๋านะครับ ไปดูกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ดูครับ อันนี้ถ้าเป็นกระเป๋านี้มันบางมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเอา เอ เค มานะครับ อย่างเมื่อกี้อะ Mac เอ เค คือแบบมิดเลยอะ คือหายไปเลยนะครับ อ่ะ ดูครับ Mac เอ เค มันยาวมากเลยนะครับ แบบว่าดูดิ น้องๆอาจจะบอก อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่เอากระเป๋ากระต่ายล่ะ เอ่อ ต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับสายฟรีเท่านั้นนะครับ ที่พวกชุดซ่อนกระเป๋านะครับ แบบว่าอยากเล่นแบบแอบเนียนๆ เก็บแต้มเนียนๆ อะไรประมาณนี้ครับ แบบหลบมุมหลบมุมเนียนๆนะครับ ก็ต้อง ใช้แบบนี้นะครับ หรือถ้าสายบู๊ไม่จำเป็นนะครับ กระเป๋าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่เท่าตู้นี้ก็ยังได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสายบู๊แล้วเก่งๆนะ แต่ผมไม่เก่งผมก็ไม่ได้แบบเก็บแต้มอะไรมากมายนะครับ เน้นทำคลิปให้คนดูนะครับ แค่ผมเห็นคนดูหรือว่าคนรับชมคลิปผมผมก็ดีใจแล้วนะครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ แม็ก เอ เค คือมันยาวมากเลยนะครับ ถามว่ากระเป๋ากระต่าย มันดีไหมเป๋าสาม เดี๋ยวผมมีภาพให้ดูครับ
หันหลังมาดิหันหลังมาดิ เออ อันนี้กระเป๋ากระต่ายคือกระเป๋าที่แบนที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็แบนกว่ากระต่ายกระเป๋ากระต่ายนี่นะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น อันใหม่เนี่ยครับที่ จี เอ็ม เพิ่งให้มานะครับ อันนี้กระเป๋ากระต่ายนะครับ มันก็จะแบนกว่าปกติ
เดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบให้ดูในเกมกันนะครับ ไปดูกันเลย ไอ้มุมนี้มุมนี้อ่ะมุมนี้ เรายืนอย่างนี้ แล้วก็ดักแล้วก็หลบอยู่อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราเราเดินมาใช่ไหม เราก็แทบไม่เห็นเลยนะ ถ้าตัวเราแบนอ่ะ เห็นปะ ถ้าไปถ้ามีกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าใบใหญ่นะ ที่แบบว่าใส่ฟรีอะมีอะนะกระเป๋าที่แบบพวก จี เอ็ม แจกอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะใบใหญ่ใช่ไหม แล้วเวลาแบบเดินมามันก็จะเจอกระเป๋าก่อนไง ก็เลยแบบให้ศัตรูรู้ว่าตัวเองอย่างเงี้ย มันจะได้เปรียบอย่างหนึ่งครับ มันอาจจะไม่เท่นะถ้าถามว่าในการเล่นจริงมันสามารถใช้ได้ไหมมันมีประโยชน์ครับ ไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอมอบให้กับสายฟรีทุกคนนะครับ